สวัสดีครับ FC YouTube บอยประจักษ์ และ FC Facebook บอยอีซูซุนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีอีกวันนะครับ ที่ปล่อย รถดูดสิ่งปฏิกูลนะครับ ในช่วงเช้าๆนะครับ ให้กับคุณสมแปงนะครับ ฝั่งอำนาจเจริญนะครับ ฝั่งอำนาจเจริญนะครับผมแล้วก็วิ่งสายงานอยู่ ยโสธรนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ไว้วางใจ บอยอีซูซุนะครับ ที่มารับรถเด็ก6ล้อดูดสิ่งปฏิกูล นะครับ ถังสีขาว 6,000 ลิตรสวยๆนะครับ เป็นจุดเท2ข้างนะครับ ซ้ายและขวาด้านหลังนะครับ ถ้า FC และลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากจะได้รถดูดสิ่งปฏิกูลนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ ก็ทักมาหาผมได้นะครับ ในช่องทาง Facebook ก็บอยอีซูซุนะครับ ส่วนในช่องทางของ YouTube ก็ช่องบอยประจักษ์นะครับ ส่วนเบอร์โทรตรงหาผม 082-0486019 ย้ำนะครับ 082-0486019 นะครับ ท่านจะอยู่ที่อำเภอไหนจังหวัดไหนนะฮะก็ซื้อรถดูดสิ่ง ปฏิกูลกับผมได้ง่าย ๆนะครับ เพียงทักมาคุยกันโทรมาคุยกันนะครับผมอย่าลืมนะครับ อยากได้รถดูดสิ่งปฏิกูล ให้นึกถึงผมบอยอีซูซุครับผม